โอเคนะผมก็กลับสวัสดีตัวนี้กันด้วยนะไปในเกม Roblox นะนั่นเนี่ยมีชื่อว่า AnimeVanguards นะครับผมก็แบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำการมาเล่นนานมากนะผมผมก็เพิ่งกลับมาเล่นกันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็คือไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับแบบนี้นานมากๆเลยนะผมหลังจากที่แบบว่าผมไม่ได้เล่นมาหลายอัปเดตเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นอัปเดต 6.5 แล้วนะเป็นอัปเดตของ คางูยะนั่นเองนะผมซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นปกคลิปกันแล้วว่าผมจะมาทำอะไรนะคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา รีวิวนะผมริโมรุนะผมร่างที่แบบว่าอีโวมาแล้วด้วยนะผมก็ริโมรุเนี่ยเป็นตัวละครใหม่นะที่สามารถหาได้จาก ประตู portal นะผมเหมือนเป็นตัวของแลกน่าก็ ซึ่งประตู portal เนี่ยมันหาได้จากไหนบ้างนะผมเดี๋ยวนะ คือเป็นสลามวิ่งตามอย่างนี้เลยเหรอก็ ทุกคนนะผมเดินมาที่เพย์นะผม story แล้วก็กดไปตรงที่อีเวนต์ตรงนี้นะก็คือมันจะมาแทน summer event นะมันจะเป็น spring event นั่นเองนะก็สามารถมาซื้อ spring portal tier 1ได้ตรงนี้เลยนะ500เพชรนั่นเองนะแล้วก็ให้เราลงไปนะให้ถึง tier 10นะแล้วก็ถ้าเราลงถึง tier 10แล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสนะ 0.5% นะที่มันจะเกิดประตูนะประตูนี้นะก็ถ้าเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็ทำการไปลงเลยนะมันก็จะได้ ริโมรุนะแบบ 100% เลยนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับผมพอเราได้มาแล้วเนี่ย <coughs> โอเครู้แล้วทำไมไม่อยากอัดคลิปตอนยังไม่นอน มาโอเคตัดกลับมาแล้วนะตอนนี้ก็เสียงหายนิดหน่อยก็ พอเราได้ริโมรุมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบก้อนกลมๆตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะผมแล้วก็เราต้องไปหาของอีโอมาด้วยนะเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นริโมรุที่อยู่ในร่างสลามนั่นเองนะผมก็ของอีโอเนี่ยก็ใช้อะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะว่าไปให้ดูกันเลยนะผมก็ทีนี้มันก็น่าจะไม่มี trade อะไรด้วยนะเดี๋ยวเว็บนี้เลยนะผมของอีโอเนี่ยก็จะใช้ Anti Magic Mask นะผมก็ เป็นหน้ากากที่เราสามารถซื้อได้นะแต่ว่าถ้าเราได้ตัวริโมรุมาแล้วเนี่ยคือเขาจะแถมหน้ากากให้เราเลยผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือว่าอะไรนะแต่ว่าผมได้หน้ากากมาแบบฟรีๆเลยนะแล้วก็จะเป็นดอกอันนี้ที่สามารถหาได้จากประตูทุก tier เลยนะมีโอกาส 5% ในการออกแล้วก็พวก accessory ต่างๆนานานะเดี๋ยวเราจะทำการอีโวกันเลยนะผม ป๊าบ อย่างนี้เลยนะผมริโมรุถ้าเป็นร่าง shiny เนี่ยมันก็จะเป็นร่างจอมมารนั่นเองนะผมประมาณนี้โอเคพอใส่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองใส่ cosmetic ให้ทุกคนดูดีกว่านะผม cosmetics ประมาณนี้เลยนะผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันในด่านเลยนะผมว่าเขามี passive อะไรเจ๋งๆกันบ้างหรือว่า มีอะไรแบบว่าดีๆให้เรา รับชมกันบ้างนะผมสำหรับตัวละครนี้ก็เป็นตัว main ผมเลยนะมาลองดูกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะผมและถ้าใครต้องการความสะดวกสบายนะครับผมงั้นวันนี้ผมขอแนะนำ DZEEDSHOP ขายไก่ตอนราคาถูกมีไก่สัตว์เลี้ยงไก่เงินและขายสัตว์เลี้ยงเพียบผล candy ราคาพันล้านยังมีรับเติม Robux แท้กด game pass แบบปลูกผักราคาดีบีเพียบจดทะเบียนการค้าปลอดภัย 100% และมีกด game pass แบบอื่นๆอีกมากมายใครที่สนใจเลยกดคลิกใต้คลิปได้เลยครับผม โอเคก็เข้ามาแล้วเนาะซึ่งการวางริโมรุเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 1,200 เนาะเดี๋ยวเราจะ ลองเสกกันไปก่อนละกันมา ซึ่งตัวริโมรุเนี่ยจะสามารถวางได้ทั้งหมด 4 ตัวนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะวางไว้ ตรงกลางนี้เลยพอวางแล้วเนี่ยมันจะ gen damage ให้ตัวเองเลยนะ 30% นะครับผม ผมเหมือนจะลืมเปิดเอฟเฟกต์หรือเปล่า เสียงผมเริ่มไม่มีอีกแล้วนะผมก็ยังไม่นอนนะผมขอไปด้วยโอเคนะผมซึ่งการโจมตีริโมรุเนี่ยก็ มาแรกๆนะ damage 1,000นะผมก็เหมือนจะมี skill กดมาให้ตั้งแต่แรกเลยนะskill กดนี้เดี๋ยวผมก็จะไป เอ๊ะ เหมือนเอฟเฟกต์เนี่ยจะเป็นสายฟ้านะผมแล้วก็ไม่มี เสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะ มาดู unit passive กันนะผมซึ่ง unit passive เนี่ยจะมี Evo Slime นะผมแล้วก็จะมี Great Sage นะผมแล้วก็จะมี Self ก็จะมีประมาณ 3 อันเลยนะซึ่งอันแรกนะเขาได้บอกว่าทุกครั้งนะที่อัปเกรด unit ริโมรุเนี่ยมันจะทำการ ลดราคา unit ของผู้อื่นที่เขาจะวางหรอหรืออะไร ผมไม่แน่ใจนะว่ามันลดกี่เปอร์เซ็นต์นะเขาได้บอก อันนี้คือง่ายๆเลยนะก็คือเขาได้บอกว่าถ้าเราอัปเกรด unit ริโมรุเนี่ยก็คือริโมรุเนี่ยมันจะทำการลดค่าวาง unit ของผู้เล่นคนอื่นนะผมก็คือจะวางตัวละครได้ถูกลงนั่นเองนะผมประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วก็มาดู passive ที่2นะเดี๋ยวผมจะพูด passive ให้หมดก่อนนะแล้วเราจะไปโชว์ skill กันนะซึ่ง passive ที่2นะจะเป็น passive กดอันนี้เลยนะเป็นกดข้างจอตรงนี้เลยนะเป็น Great Sage แล้วผมก็ skill นี้นะก็คือจะเป็น skill นะที่สามารถล็อก tower ได้นะแบบล็อกเป้าหมาย tower นะแล้วก็ถ้าเรากด skill ไปเรื่อยๆตัวริโมรุนะจะทำการล็อกเป้าหมายศัตรูสักตัวหนึ่งนะที่เป็น tower ที่มันเดินเดินอยู่เยอะนะแล้วจะทำให้ริโมรุนะ damage แรงขึ้นนะ40% more damage นะแล้วก็ สามารถล็อกได้ครั้งเดียวต่อตัวหนึ่งด้วยนะผม แล้วถ้ามอนที่โดนล็อกไปนะเกิดตุยขึ้นมานะมันจะทำการ re skill มาให้เลยนะผมเดี๋ยวเราลองกดดูนะแล้วก็ skill นี้ผมสามารถใช้ใน PVP ได้ด้วยนะผมแล้วก็ถ้าใช้ในบท PVP เนี่ยถ้ากด skill ไปแล้วนะมันจะแสดง เงินของฝั่งตรงข้ามนะว่ามีเท่าไหร่นะผมก็คือเอาไว้เช็คเงินศัตรูนั่นเองนะผมก็ ทำไมครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองกดดูแล้วกันนะผมพอกดแล้วเนี่ยก็ให้เลือกมอนอย่างนี้เลยเหรอสมมติผมกดเลือกสักตัวแล้วกันป้าบ อย่างนี้เลยนะมันก็จะมี system อะไรขึ้นมาให้ดูนะโอเคเอาเป็นว่าทำงานประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ passive ที่3เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะแต่ละครริโมรุเนี่ยถ้าวางหลายๆตัวนะมันจะสามารถแชร์ damage ให้กันได้นะครับผมก็คือยิ่งวางริโมรุเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ริโมรุเนี่ยสามารถวางได้4ตัวใช่ไหมก็ถ้าวาง4ตัวเลยเนี่ยริโมรุเนี่ยก็จะยิ่ง damage เยอะขึ้นนะไม่แน่ใจว่าต้องวางในวงหรือเปล่านะแต่ผมจะลองวางดูนะผม ประมาณนี้เนาะมันก็จะ gen damage ขึ้นนะ ประมาณนี้พอวาง4ตัวเนี่ยก็จะ gen แบบ 120% เห็นไหมมันก็จะ จอมีแต่แสงนะฮะ แล้วก็ตัวริมุรุนะมันก็จะไม่รวม buff damage ของพวกตัวละครที่ buff damage ด้วยนะเช่นตัวฮารุกะลินอะไรประมาณนี้เนาะมันก็ได้เขียนไว้ด้านล่างนี้เลยนะผมก็จะเป็นคนละ buff กันนะพอวางริมุรุมันก็จะบวก damage 30% ให้ตัวเองทันทีเลยนะผม เดี๋ยวเรามาดู skill ริมุรุกันดีกว่านะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะ มาอัปเกรดไปเนาะป้าเพิ่มแต่ damage เพิ่มแต่ damage อีกแล้วเพิ่มแต่ damage นะแล้วก็ ต่อไปเนาะเป็น Dark Ward หรือเปล่าผมไม่แน่ใจมา4,200เนาะ ป้าบ อ๋อ skill เนี่ยมันจะเป็น skill ที่แบบว่า เป็น หมอกอะไรสักอย่างไหมที่เขาเป็นสายฟ้าของเขานะแต่ทำไมมันรู้สึกว่ามันใช้เร็วๆแปลกๆกว่านะประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าโจมตีหลายฮิตอยู่นะสามารถเอาไปพังโล่ได้นะแล้วก็ลองอัปเกรดไปอีกอัปเกรดไปอีกขั้นนะต่อไปเป็น Slime Explosion นะปั๊บ เหมือนจะเป็นท่าที่แบบว่ากระโดดต่อยแล้วนะเป็นการกระโดดแล้วเอามีดไปฟันอย่างนี้เลยนะก็ เหมือนท่าที่แล้วจะดีกว่าด้วยโอเคนะพออัปเกรดมาอีก2ขั้นนะก็ต่อไปน่าจะเป็นขั้น10,000นะเอาอัปเกรดไป จะเป็นวงแบบว่า LE รอบวงอย่างนี้เลยนะเป็นเหมือนการโจมตีแบบ เป็นฝนของเขาไหม ประมาณนี้นะแล้วก็จะทำ damage ค่อนข้างที่จะ รุนแรงเลยนะเดี๋ยวผมลองวาง4ตัวนะแล้วก็ลองอัพตันให้ดูนะ ผมว่าถ้ายิ่งวางเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งบวก damage ให้ตัวละครเราเยอะแต่ละครนึงเนี่ยอัพตันอยู่ที่ 79,000นะฮะโอเค ตัวละครที่วางต้นเกมได้ดีเลยนะก็สามารถเอามา buff ได้เอามาได้เลยนะ ก็ damage เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวละครเนี่ยมันจะโดน buff ขึ้นมาหรือเปล่านะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะอ่อนเกินไปหรือเปล่าโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครของริโมรุเทมเปสของเราเนาะเทมเปสหรือเทมเพสไม่รู้นะ ก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครยังไม่มีนะก็สามารถไปหามาใช้ได้นะผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผมคลิปหน้าอยากให้มารีวิวอะไรนะผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้หรือว่าอยากให้เล่นแบบอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ได้นะผมก็ผมมี Discord ด้วยก็เข้าลิงก์ใต้คลิปครับผมบ๊ายบายครับ see ya ครับผม